สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TeamViewer Quick Support นะครับ อันดับแรกเลยให้เราเข้าไปที่ Play Store ครับ กดคำว่าค้นหาครับ พิมพ์คำว่า Quick Support ครับผม ครับ มันคือแอปพลิเคชันนี้นะครับ รูปนี้นะครับ ชื่อ TeamViewer Quick Support หากท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตั้งตรงคำว่าเปิดนะครับ มันจะเป็นคำว่าติดตั้งครับ ท่านกดคำว่าติดตั้งเลยครับผม ครับ สมมติว่าท่านติดตั้งเสร็จแล้ว ท่านกดเปิดได้เลยครับ จะขึ้นมาหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ให้กดยินยอมและดำเนินการต่อไปนะครับผม ปัดไปทางขวานะครับ จนจะมีคำว่าเสร็จที่มุมขวาเกิดขึ้น ท่านกดคำว่าเสร็จครับ จะขึ้นมาหน้าต่างประมาณนี้แสดงว่าเรายังไม่อนุญาตให้แอปทับแอปอื่นๆนั่นเองครับ กดคำว่าการตั้งค่าครับ จะขึ้นไปหน้าแอปนี้นะครับผมทำการยืนยันครับผม โอเคครับ กดกลับไปครับ อ่าอันนี้เป็น add-on ครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชันนี้ เรากดยกเลิกไปครับ ครับผมตรงนี้เรารอสักครู่นะครับ อ่า คุณเห็นความแตกต่างไหมครับ จะมี ไอ ดี ของคุณขึ้นมาด้วยเลขนี้เลขนี้ แล้วก็มีคำว่าส่ง ไอ ดี ของฉัน อ่า ไอ ดี ตรงเนี้ยคุณต้องเอาไปให้คนที่จะเข้ามาทำข้อมูลในโทรศัพท์คุณจะมาให้ยิง ad คุณหรือทำอะไรในโทรศัพท์คุณ แต่ไม่ใช่ว่าเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อ่า คุณต้องยินยอมเพื่อที่จะให้เขาเข้ามานะครับ เมื่อคุณส่ง ไอ ดี นี้ไปแล้ว ต้นทางจะทำการ connect กลับมาและให้เรายินยอมเพื่อให้เขาเข้ามา ดังนั้นจึงปลอดภัยได้ครับ ว่าเขาไม่สามารถเอาข้อมูลอะไรใดไปจากคุณได้แน่นอน ครับผมขอฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับ TeamViewer Quick Support นะครับ วันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ